กงานเลยเด้สาวตุ้ม มาถ่ารถเมือบ้าน รถบ่ทันมาก็เลยไลฟ์พาพี่น้องเบิ่งสถานการณ์บ้านเมืองเนาะ โอ้ย แดดบ่มีดอกพี่น้อง ขึ้นมาหัวลำโพงนี่ ป๊าด รถไฟคือแล่นหันแท้วะ
Attention au passage d'un train sur voie.
ระวังรถไฟเด้อ อยู่ชานชาลาที่ 1 ว่าซั่น รถฟ้าวบ่ แม่นอีหลี รถฟ้าวบ่จอดเลยแหมพี่น้อง สาวตุ้มอยู่หัวลำโพงเนาะพี่น้อง รถไฟแล่นกาย โอ้ บ่จอดเลย รถฟ้าว มาเบิ่งดอกกะยอมนี่ เหลืองเออเฮออยู่ อย่างงามเลยเห็นบ่ งามแท้ แดดบ่มีพี่น้อง เป็นครึ้มๆ เมื่อนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เนาะพี่น้อง เขาเจ้าก็บ่มีไผ ห้างร้านก็บ่เปิดเนาะ ห้างร้านบ่เปิด ก็มิดอิ่มซิมเนาะพี่น้อง อันนี้คือหัวลำโพง รถไฟมาพอดี พุ้นเห็นบ่ รถไฟสองชั้นแล่นมา จอดอยู่ เพิ่นสิไปบริษัทเนสเล่ ผู้ใดสิไปก็ขึ้นเตรียมตัวขึ้นเด้อว่าซั่น หาบกระดอนค้อนกระต่าเตรียมตัวขึ้นรถเด้อว่าซั่น จอดแล้วนี่ รถไฟจอดชานชาลาที่ 2 เนาะพี่น้อง สาวตุ้มอยู่หัวลำโพงเนาะ มายืนรอพี่ที่หน้าสถานีรถไฟ โอ้ เหตุไฉน ป่านนี้ทำไมเธอยังไม่มา ถ้ารถเมล์สาวตุ้มนั่นก็เลยมา ขึ้นมาเทิงหัวลำโพงเนาะ เจ้าก็พากันย่างเดินทาง ไปพุ้นไปพี้ มาหั้นมานี่ มื้อนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะพี่น้อง ห้างร้านเพิ่นก็บ่เปิดดอก อยู่สวิตเซอร์แลนด์มันก็บ่มีร้านสะดวกซื้อเจ็ดเนาะ โอ้ มาโตใหญ่แท้พี่น้อง เผิ้งตัวบักใหญ่หนึ่งกินของหวานบ้างเนี่ย ว่าที่ท้องคันมันตอดนี่สิบ่ถือคิงไข่หามือพุ่นหรือ โอ้ย โอนต้นอยู่ดากเธอพี่น้องเอ้ย ไม่จะได้ละวะมันก็ไปใกล้ๆกัน อย่ามันตอดอยู่แต่ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นใกล้ๆเนาะบังแน่พี่น้อง ดากเธอนั่น ดากเธอกินเพิงกินน้ำหวานตุ๊บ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 เว้ย ตัวบักใหญ่ตัวบักเป้ง กินน้ำหวานใช่ล่ะ ดอกอีหยังบุ พูดนะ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  เพิงเพิงตัวบักใหญ่พี่น้อง เพิงเพิงเพิง เพิงฝรั่ง เพิงประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ถ้าบ่ฮู้จักได้ว่าสาวตุ่มเบิงเธอ เพื่อได้ออกโทรทัศน์ทั่วประเทศทั่วโลก <laughs> ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยมาทางพี่บาน ถ้าไปทางคุณแล้วสาวตุ่มก็สิเอามาพี่แล้วนึกว่ามีสองอาย นึกว่ามีสองโตแต่ ตัวบักเป้งเลย เบิ่งดากเธอเฮ็ดโอนต้นอยู่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เห็นไหมจ้าเห็นไหมพี่น้องโอ้ยตัวบักใหญ่ ตัวใหญ่ตัวเป้ง นี่แม่บินพื้อไปแล้ว พูนอยู่พี่มีอีกตัวหนึ่งแต่คนละชนิดกันเนาะ มีอีกตัวหนึ่ง ลุกบ่ขึ้นแต่ว่าคนละชนิดกัน สาวตุ่มโอ้ยหายจ่อย ขออภัยเด้อที่เฮ็ดให้พี่น้องวิ่งหัว เด้ดอกอะไรสิ้น ดอกสีเหลืองเนาะ นี่มีอีกตัวหนึ่งแต่ว่าแบบบ่คือกัน มีเพิง ไปล่ะ ว่ากันเพิงตอดนี่สาวตุ่มสิมาด่าไข่ติ โอ้มีหลายโตบัดพี่น้องเอ้ย บินพือๆอยู่ ย่านมันตอดงุ่มหน้าไว้ก่อน อู้ละล่อละล่อละล่อเขาจักมอสอะ My God โอ้ย My God My Buddha ไอ้ยา ตัวบักเป้ง size big one เลยนะเนี่ย เออเห็นไหมเห็นไหม ดูชีวิตของธรรมชาติไปไหนแล้ว ดังพึ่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 ง โอ้ลาล่า พาด ตัวใหญ่ซะเหลือเกิน เอาสวัสดีพี่น้องดู ตัวนี้หางแดง ตัวนี้หางแดงคนละชนิดกัน หน้าดำๆหางแดงๆหางสีส้ม ตัวนี้ <laughs> ธรรมชาติสร้างมาไม่ต้องทาหน้าตาให้มันเหมือนลิเก เขาก็เก๋เลิศลอย คนในกรุงนุ่งยาวสวมรองเท้าสูงจัง คงจะพลั้งสักวัน ลองไปเดินบ้านฉันละไม่ถึงทันสองวา ตกคะน้าตาลอย พู้นนะพี่น้อง เห็นไหมจ๊ะ เผิ้งหาน้ำหวานพี่น้องเอ้ย กว่าสิหาไปใส่ฮังได้ กว่าสิเก็บไว้ให้ลูกให้เต้ากิน ซุมเฮาก็ไปซัวะมากินเนาะ ตัวนี้สีงามเด้นี่ ไปพู้นล่ะ พู้นอีกตัวหนึ่ง ว้าย โลกสดสวย อันแสนกว้างไกล มวลพฤกษ์ไพรดูมากมี แต่ชีวิต ในโลกทุกชีวี ยังต้องมีดิ้นรน อันนี้ก็โตหยังแล้วนี่บ่จัก แต่ว่าเธอก็หาน้ำหวานคือกัน ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้ ตัวนี้ลูกมันเด้นี่บ่ทันใหญ่ ก็หากินคือเก่า หลีกหนีพิษภัยที่ประจน ต้องทุกข์ ต้องดิ้นรน ตัวนี้ก็บักเป้ง ต้องดิ้นรน เพื่อคนมุ่งหวัง ว่าอย่าตอดสันเด้อค่ะ สันกะย้านอยู่ แต่ว่าสันกะอยากเบิ่งเธอเนาะ ปื๊ด ตัวใหญ่ไหมพี่น้องจ๋า ก็หากินน้ำเผิ้งเนาะ ก็หากินน้ำ อุ้ย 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 ว้าย ช่วยด้วย มันจะกัดอีสัน <laughs> เออ มันจะตอดอีสัน แต่อีสันก็อยากเบิ่ง ใส่ละอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ เพื่อ ตัวบักเป้งเลยพี่น้อง โอ้ เธอบ่ย้านสาวตุ้มเลย มีแต่สิแล่นใส่ คันตอดนี่หัวสิบ่โปลกโปกว่ะ นี่ เห็นไหมจ๊ะ ได้จักมิลลิลิตรบุนี่ โอ้ย รถไฟมาอีกแล้ว เสียงก็สิดังแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าสาวตุ้มอยู่หัวลำโพงเนาะ มาคอยพี่ที่สถานีรถไฟเนาะพี่น้อง ดอกไม้สีเหลือง สีลงมานี่บานๆ ดอกไม้สีเหลือง ลงมาทางพี้ อยู่พี้เพิ่นสิมีบ่ โอ้ นี่ก็มีตัวบักใหญ่พี่น้อง มีอยู่สองตัว ตัวเบ้อเร่อเห็นไหม ตัวบักเป้ง บ้าดเธอพือๆ มันเย็นใส่แขนสาวตุ้มพู้นเด้ แต่ว่าถ้าเธอตอดนี่บ่ โอ้ย สิบ่ได้ไปคืนโรงพยาบาลพู้นบ่ เพราะว่ามันโตใหญ่แหม อย่าตอดข่อยเด้อ ข่อยเบิ่งเจ้าซื่อ อย่า อย่า อ้าย <laughs> อย่า อย่า ว่าซั่น ปานมันเข้าใจ ดอกไม้สีสวยจังเลยเนาะพี่น้อง ดอกน้อยดอกใหญ่ มีแมงมาตอมเนาะ สาวงามก็มีแมงมาตอม ดอกไม้งามก็มีแมงมาตอม มีอีกตัวหนึ่งนี่เห็นบ่ ให้ชมธรรมชาติแสนสวยเนาะ แสนสวยธรรมชาติ ซ้ำรถมา สาวตุ้มก็เลยเอามาย่างเลาะหัวลำโพง ก็เลยเห็นดอกไม้สีเหลือง ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง พอแต่ถ่ายแล้วเลยเห็นเผิ้งบัดนี้ ก็เลยถ่ายเผิ้งบัดนี้พี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องได้เบิ่งเผิ้งนำสาวตุ้ม มันเป็นธรรมชาติที่แบบว่า หาเบิ่งบ่ยาก หาเบิ่งบ่ง่าย แต่ว่าคันสิมาเบิ่ง อุ้ย นี่บักใหญ่เลยตัวนี้ ตัวนี้บักใหญ่เลย โอ้ โอ้ มันยามมันบินพึ่งๆ เนาะ มือสาวตุ้มเย็นวาบๆ ว่าแม่นเฮลิคอปเตอร์ ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ ไปแล้ว อย่ามาตอดฉันนะจ๊ะ ว้าย เวียนตาย สาวตุ้มเวียนตาย เวียนให้ต่อตอด เวียนให้ต่อตอด <laughs> เอ้ย เวียนให้ต่อตอด โอ้ย มอเตอร์ไซค์ ขับมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร อุ้ย อันนี้ช่อบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ซะมางามแท้บักนี้ ดอกอีหยังซะมาเหลืองงามแท้ ช่อบักใหญ่แม่นี่แม่ ช่อเบ้อเร่อ อันนี้ก็ช่อเบ้อเร่อเลย สวยสดงดงามเสียนี่กระไร ป๊าด ตัวนี้ก็มีอีกนี่พี่น้อง ตัวบักเป้ง ตัวบักมะเอง ตัวบักมาเอง โอ้ อันนี้แมงมุมกินหนอนเข้าไปแล้ว แมงมุมกินแมงวันเข้าไปแล้วนะ มองไม่เห็นมันหลีเลยนะพี่น้อง สาวตุ้มว่าสิให้พี่น้องเบิ่งมัน แมงมุมมันกินน่ะ
Faut faire ça, tirer la route, mais en fait, c'est
เบิ่งบ่ได้มันหลี มันสิกินลึกลงท้องแล้ว สาวตุ้มกะสิได้เวลาอำลาพาจากเนาะ รถเมล์มาพอดีพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อ พ้อกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะ สำหรับไลฟ์นี้สาวตุ้มขอลาไปแล้วค่ะ นี่คือสถานีรถไฟเนาะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชม บ๊ายบายค่ะ